โอเคนะครับผมก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอนะฮะสิทธิพิเศษสำหรับ VIP 3 นะครับผมสำหรับผู้เล่นที่สนับสนุนทางเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อ่ะอันดับแรกนะครับสิทธิที่จะได้รับนะครับก็คือการเผาแร่นะครับ ปกติการเผาแร่ก็จะได้ประมาณนี้นะ เตาใหญ่ เตาเล็กนะฮะ โอเคจะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมทำการ add VIP นะครับVIP 3 นะครับผม แล้วเราจะมาเผาแร่กันดูนะครับ นี่นะฮะ จะไวขึ้นนะครับ 50% นะครับ ดูเผาตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมจะไวขึ้นนะครับผม สำหรับ สิทธิพิเศษสำหรับ VIP 3 นะครับผมผู้สนับสนุนก็ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ในลำดับต่อไปนะครับผม นะครับสิทธิต่อไปนะครับสิทธิต่อไปก็คือการเสกเฮลิคอปเตอร์นะครับผมนี่จะขึ้นไอคอนมาแบบนี้นะครับ ปึ้ม หรือท่านจะ ทับมินิก็ได้นะครับ สามารถ เสกได้ทุกที่ทุกเวลาถ้าไม่ติดบิวนะครับผมก็แล้วก็น้ำมันนะครับไม่จำกัดนะครับ สามารถขี่ได้โดยไม่ต้องเติมโลเกตนะครับผม โอเคนะครับสิทธิ์ต่อไปก็คือ การ B skin นะครับก็คือการ สร้างบ้านโดยที่ใช้มี skin นะครับท่านไม่ต้องซื้อ B skin นะครับ ปั๊บ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถเลือก skin ได้จะเป็น skin เดิมหรือ skin ที่ซื้อนะครับ แล้วก็มีเปิดปิดchange skin to build ตัวนี้ก็ไปแปลเอาเองนะครับผม อ่ะ ก็จะมีในส่วนของ skin หินกับเหล็กนะครับ ส่วน skin ธรรมดา แล้วก็ เหล็ก high นะครับ รอการอัปเดตจากตัวเกมนะฮะ โอเค พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด apply นะฮะ นี่กด apply ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวลองอัปเกรดดูปึ้ม นี่นะฮะ ก็จะเห็นไหม จะเป็น skin ที่เราเลือกแล้วนะครับ นี่ ไหนกำแพงดูสิ <coughs> โอเค ลองอัพดูครับ อัพเป็นเหล็กเลยแล้วกัน นี่ครับผม นี่ฮะสำหรับ สิทธิพิเศษนะครับผมบ้านก็จะสวยงาม ขึ้นมานะฮะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ